สวัสดีครับ อะไรก็ถ่าย ชำนาญบ่าวไทบ้านครับ วันนี้มางานรำวงบ้านสายโท1 ใต้อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ขอให้แข็งแรงครับ ขอให้แข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยมีความสุขทุกท่านครับ วันสงกรานต์นี้สาดน้ำสาดฮักสาดรักสาดแพง ฮักและหลายนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับผมท่านผู้เกียรติครับขอบคุณมากๆอ้าวรอบต่อไป ผู้ใดเนาะ หมดหรือยังครับคุณครูใช่ไหม ไม่เหนื่อยใช่ไหม ไม่มีผัวใช่ไหม <laughs> ขอเสื้อกันเตรียมหมดเลยทีครับ นักร้องกันเตรียมขึ้นมาครับ
ผม
มาผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ครับ
แต่กฤษณะครับ
เลือกเพลง
<laughs>
ให้เลยดีกว่า มา ฟ้ากลวยยังทำตาแป๋ว เขาใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุ แจ้วเสียจนหน้าจี แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30โอ้แม่แก้มสอง 30ดูสิยังสวย ขอเสียงคนอายุต่ำกว่า30หน่อยครับ ที่ขึ้นมาขึ้นมาขอเกียรติขอเกียรติ ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว50ยังแก้ว แก้วเสียจนหน้าจี แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน3โอ้แม่แก้มสองยิ้ม30ทำไมยังสวย ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแก้ว แก้วเสียจนหน้าจี แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน50โอ้แม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณคุณหมอเกียรติขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ขอบคุณพี่น้องหนุ่มๆทั้งหลายครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ อ้าวรอบต่อไป หมอเกียรติหมอเกียรติเชิญ
ขายดีไหมครับ งานนี้งานหมู่บ้านหรือเปล่า
งานหมู่บ้านสายโท1ใต้ค่ะ
โอเค เยี่ยมมากครับ ขอให้ขายดีๆนะครับ
เขาบอกว่าอยากได้รางวัลใหญ่ มีรางวัลใหญ่ไหม ลงทุนน้อยจะเอาเขาไปลง YouTube อะไรวะ20 บาทก็ได้ให้ลงทุน20 บาท
หมดไปแล้ว100 กว่าบาทเนี่ย
โอ้100 กว่าบาทเอาของเข้าไปราคาเป็นพัน
อันนี้รางวัลใหญ่หลอกเขาหรือว่ายังไงครับ
ก็นั่นไงรางวัลใหญ่
อะไรครับ
เครื่องซักผ้าไง
ไหนเครื่องซักผ้าโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเครื่องซักผ้าโชว์
สนามรบหน่วยเลยนะ
ไหนสนามรบ
ไม่ใหญ่เลย
ไหนสนามรบ
ไม่ใหญ่จริงด้วยไงเห็นไหม
โชว์หน่อย
กี่ชั้นนะดูที่เนี่ย1 2 3 4 5เห็นไหม5 ชั้นนี่ในสนามรบ
ฟูกเหรอ สนามรบ
นี่แหละสนามรบเพื่อรัก
ไหนไหนไหน
รักกันไม่ได้รบ
ไหนเครื่องซักผ้า
นั่นไงเครื่องซักผ้า
โชว์หน่อยจะได้โปรโมทให้โชว์หน่อย
นั่นไงนั่นไง
โอ้หลอกลูกค้ามาสอยดาวด้วยนี่
อิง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 เอา
โชว์หน่อย
เครื่องซักผ้าโชว์หน่อยนะ
โชว์หน่อย เนี่ยไม่กล้าโชว์เนี่ย
ไปไหนไอคอนไหน
เนี่ยไม่กล้าโชว์เนี่ยไม่กล้าโชว์
ผู้ช่วยตั๊ก แสดงว่ามือนี่ไม่ได้เรื่องอะไรเลย
ไปเอาสลัดรักของตลาด
ทั้งสองคนก็บอกว่าจะเอาสนามรบ
ไหนเครื่องซักผ้า
บอกจะเอาสนามรบ
เอาสลัดรักของตลาด
ได้กระดาษทิชชู่
ไหนเครื่องซักผ้าโชว์หน่อย
เอาผู้ช่วยตั๊กโชว์เขาหน่อยเครื่องซักผ้าเราเนี่ยยกให้ดูเลยเนี่ย ดูดิ
ไม่โกหกนะบ้านสายโทนหนึ่งใต้เราเนี่ย
ไงเครื่องซักผ้าไง
อ๋อเครื่องซักผ้าโอเคแจ๋ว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 
มีไหมบ้านใหม่ไม่มีแน่นอนเลยเครื่องซักผ้า
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มี สุดยอดครับสุดยอดครับบ้านสายโทนหนึ่งใต้สุดยอด
กระการไฟบ้านสายสองไม่มีเลยไฟ
ไม่มีหรอก
เครื่องเล็ก ในตู้เย็น
อ้าวตู้เย็นผู้ช่วยตั๊กโชว์ตู้เย็นหน่อย
อันนี้ครับตู้เย็นครับตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นงานสอยดาวครับบ้านสาย
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ของสายตัวหนึ่งไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
โอเคครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ตู้เย็นบ้านเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ตู้เย็น สนามรบสนามรบครับ สนามรบ
บนจุดเลยบนจุดเลยเห็นไหม99นั่นแหละ
หมายเลข99
นั่นแหละ
โอเคครับ
สนามรบ อยากพบราค่าฟันไป ได้เลยนี่ ไปลูกกินโออิชิจากการสอยดาวไปดีหน้าตาจะดีขึ้นพรุ่งนี้หนูจะสวยกว่านี้อีก พรุ่งนี้เช้ามาเลยเดี๋ยวจะพิจารณาให้ว่าสวยขึ้นหรือสวยลง ไม่รู้จะตื่นทันหรือเปล่าพรุ่งนี้ คอแหบคอแห้งแล้ว เหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินยาก็ไม่ได้ดูด ยาเบาหวานก็ไม่ได้กินยาความดันก็ไม่ได้กิน ไม่เป็นไรหรอกรุ่นนี้แล้วไม่ต้องของก็หรอกเอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นใหม่ๆก็กินเถอะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณรอบ
โอ้ยผมก็จะเห็นอีหยังนี่มาขอบคุณไปยังหยัง
บอ เขาไปเบิ้งตัวเองนะเด้อ
ครับครับสิไป
เขาไปเบิ้งตัวเองนะเด้อ
ครับที่เที่ยวเขาไปเบิ้งเลย
หมอเจ็ดหมอเจ็ดเนี่ย เอาหมอเจ็ดขึ้นมาแล้วเอาหมอเจ็ด
ไปบริหารแล้ว
โอเคโอเค
มา
ให้หมอเจ็ดลอง